ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมข่าว CH7HD News ด้วยนะครับ
เช้านี้ที่หมอชิตเจาะลึกข้อมูลกันบ้างคราวนี้ไปดูทางด้านคดีกันบ้างคุณผู้ชม
ต่อฮะ
ซึ่งทางแพทย์หญิงที่ถูกทำร้ายพร้อมคุณพ่อนะคะเมื่อวานนี้ก็ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนที่สภ.ถลางนะคะแพทย์หญิงบอกเลยจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่ควรมีคนไทยคนไหนที่ต้องเจอกับเรื่องราวแบบนี้นะคะนี่ค่ะช่วงเช้าเมื่อวานพนักงานสอบสวนสภ.ถลางนัดสอบปากคำแพทย์หญิงธารดาวจันดำเพิ่มเติมนะคะซึ่งคุณหมอก็เดินทางมาพร้อมกับแฟนชาวต่างชาตินะแล้วก็มาพร้อมคุณพ่อด้วยมาเข้าพบพันตำรวจโทอนุกูลหนูเกตรองผู้กำกับสอบสวนสภ.ถลางก็ใช้เวลาสอบปากคำนานเกือบ3ชั่วโมงแล้วค่ะ โดยออกจากห้องสอบสวนในช่วงบ่ายก็ด้วยสีหน้าที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสนิดนึงนะคะก็ถือว่าสบายใจขึ้นแล้วโดยผู้สื่อข่าวสอบถามกรณีที่คุณพ่อโพสต์เรื่องนี้ขึ้นมาพร้อมใบแจ้งความซึ่งในใบแจ้งความมีชื่อของชายสวิตเซอร์แลนด์คู่กรณีปรากฏอยู่ทำให้คู่กรณีขู่จะแจ้งความกลับพรบคอมพิวเตอร์เรื่องนี้คุณหมอว่ายังไงคุณหมอธารดาวบอกว่ามันเป็นความจริงถ้าหากจะฟ้องก็คงดำเนินการกันไปตามกฎหมายโดยคุณหมอบอกนักข่าวว่าส่วนตัวมีความเครียดเพราะคู่กรณีเหมือนมีแบ็คใหญ่มีเงินเยอะเธอเองเป็นแค่หมอตัวเล็กๆส่วนที่โดนเหยียดนั้นก็ไม่ควรมีใครโดนเหยียดถ้ามาขอโทษด้วยความจริงใจก็ยินดีจะรับไว้แต่ในส่วนของกฎหมายยังคงดำเนินการให้ถึงที่สุดค่ะ
คือหนูรู้สึกว่าหนูน่าจะ traumatize มากกว่าเพราะว่าหนูเป็นคนถูกกระทำใช่ไหมคะ มีความเครียด มีความกังวล แล้วก็คือก็คิดว่าตัวเองน่าจะเครียดอยู่ระดับหนึ่งอะค่ะ เพราะหนูก็กลัวด้วยอีกฝั่งหนึ่งก็แบ็คเขาใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูเป็นคนที่มีเงินเยอะ หนูเป็นแค่หมอ ตัวเล็กๆคนนึงอะไรเงี้ยค่ะ คือหนูกลัวว่าหนูอยากให้กฎหมาย แล้วก็ความยุติธรรมแล้วก็ตำรวจเข้ามาช่วยเหลือหนู ให้หนูได้รับความยุติธรรมที่คนไทยคนหนึ่งควรจะได้อะค่ะ หนูรู้สึกว่าไม่ควรมีใครมาได้รับการโดนเหยียดแบบนี้ค่ะ อีกอย่างเขาเป็น ชาวต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศไทย มาหากินกับคนไทย ที่ว่าแบบเปิดฟาร์มช้างให้คนเข้าไปดูอะไรประมาณนี้ค่ะทำงานอยู่ในประเทศไทยอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย คุณไม่ควรเหยียดใครว่าใครเป็น local คุณควรจะ respect เขามากกว่า
อ่ะ คุณเกษมนะครับซึ่งเป็นพ่อของคุณหมอเขาบอกว่าเรื่องนี้กำลังกลายเป็นเรื่องของการเมืองเชื่อว่ามีการแนะนำจากทางราชการมีความพยายามจะแปลงให้หมอเป็นคนวิกลจริตซึ่งตนคิดว่าเลอะเทอะมากถ้าตำรวจทำแล้วไปแนะนำทนายความอย่าทำแบบนี้นะครับเพื่อให้หมอเกิดความสับสนแต่ได้แนะนำไป แนะนำหมอและลูกตัวเองบอกว่าให้พูดไปตามข้อเท็จจริงเพราะเราแต่ละคนยุ่งกับการทำงานไม่มีเวลาว่างมากมายนักก็ขอฝากตำรวจอย่าไปเข้าข้างคนผิดโดยคุณพ่อยืนยันว่าเรื่องนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะเราถูกกระทำก่อนหน้านี้พูดแบบหนึ่งพอเป็นกระแสพอเป็นข่าวก็เปลี่ยนอีกแบบหนึ่งส่วนตำรวจชั้นผู้น้อย2คนที่ไปในจุดเกิดเหตุคืนนั้นทางคุณพ่อกับหมอไม่ได้ติดใจเพราะถูกสั่งให้ไปทำตามหน้าที่นะครับอยากให้ฝ่ายยุติธรรมปกป้องคนที่เป็นพลเมืองของไทยไม่ใช่ปกป้องคนต่างด้าว คุณพ่อเกษมยังบอกด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทั้งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและส่วนกลางเรื่องนี้ตนคิดว่าพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตที่จะต้องเคลื่อนไหวเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดในเรื่องของการบริหารจัดการการท่องเที่ยวถ้าการจัดการท่องเที่ยวภูเก็ตดีบุคคลท้องถิ่นไม่ถูกเหยียบย่ำ ไม่อยู่ในอิทธิพลให้กับพวก นายทุนต่างๆทุนต่างๆจากต่างประเทศก็ดีในประเทศไทยก็ดีก็จะเป็นคุณูปการให้จังหวัดภูเก็ตและคนที่มาท่องเที่ยวเพราะภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับโลกนะครับอ่ะฟังเสียงเขาหน่อยครับ
หากว่าเราแพ้เราก็ยินดีแพ้คดีแต่ถ้าเราชนะแล้วก็มีการเรียกร้องเป็นสินไหมต่างๆก็แล้วแต่นะ ที่คุยกับลูกสาวเนี่ยมันลองเขาอยู่ด้วยนะบางทีผมไม่ได้ไปแทรกแซงอะไรหรือว่าเราตั้งใจจะถ้ามีเงินเหลืออะไรจำนวนเท่าไหร่เนี่ยจากการสู้ชนะคดีถ้าชนะ เราจะมอบตรงนี้เป็นกองทุนในการรักษาชายหาดบริเวณที่เกิดเหตุนี้กับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ต
คุณผู้ชมครับท่านพันตำรวจเอกภารกรสนธิกุลท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับบอกว่าท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตและผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้ความสนใจในเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นอย่างมากนะครับและมีการตั้งกรรมการตรวจสอบเกี่ยวกับพฤติกรรมหรือความประพฤติของชาวต่างชาตินะครับถ้ามีชาวต่างชาติบางคนประพฤติตนไม่เหมาะสมหรือถ้าเข้าข่ายที่ไม่เหมาะสมนะครับทำผิดกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีการเสนอเพิกถอนหนังสือเดินทางก็คือวีซ่าอย่างเด็ดขาดเลยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวความคืบหน้า ค่อนข้างที่จะครบเกือบทุกมิติแล้ว
โอ้คุณผู้ชมบางท่านบอกเลยว่า
ก็ต้อง
เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวต้องใช้คำนี้เลยนะคะ
นะครับอ่ะก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานต่างๆให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับอ่ะก็ตัดสินกันไปเดี๋ยวรอดูสรุปฮะอันนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละก็คือแจ้งความข้อมูลค่อนข้างชัดน่าจะจบแล้วแหละเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทาง CH7 HD News